สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับสำหรับใครกำลังมองหาแว่นกันแดดไว้ใส่ขับรถไว้ใส่ท่องเที่ยวก็มีรุ่นนี้ติดรถไว้ได้นะครับ คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย ชวนมาชมอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นรถเอนกประสงค์นะครับ รถครอบครัวเป็น Honda CRV ปี สองพันสอง นะครับ เครื่อง สองพัน นะครับ ตัวนี้ติดแก๊สระบบหัวฉีดนะครับ LPG สภาพพร้อมใช้งานนะครับ คือตัวนี้นะครับเจ้าของแจ้งมาว่าซื้อไปในราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เน้นให้เอาไปใช้งานนะครับ เน้นไม่ได้ให้เอาไปซ่อมนะครับ ขอย้ำนะครับ ให้เอาไปใช้งานไม่ต้องซ่อมเลยนะครับ ขอบอกเลย เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจลองชมด้วยตาเปล่าก่อนนะครับ รถคันนี้อยู่ที่บางบัวทองนะครับ ถ้าใครสนใจจริงๆ ไปทดสอบทดลองขับได้เลยนะครับ พาช่างพาเพื่อนไปดูเลยนะครับ เอาเป็นว่าสภาพสวยงามนะครับ ตกแต่งมาเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ เอาให้ดูให้ชมไปก่อนนะครับสำหรับภาพมีบางส่วนนะฮะ ได้เลยนะครับ แบบนี้สีเงาแวบนะครับ ดูแลไว้อย่างดีภายนอกภายในสะอาดสวยงามนะครับ ที่เหลือก็จะเข้าตาพี่น้องหรือเปล่าเท่านั้นแหละครับ ถ้าใครชื่นชอบรถแบบนี้ทรงนี้ราคาแบบนี้ถือว่าถูกแพงนี่เป็นเรื่องของความเข้าใจและก็ของแต่ละท่านได้เลยนะครับ บางครั้งของดีก็แพงก็มีนะครับ ของถูกแพงก็มีนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจก็ต้องชมและไปตรวจสอบครับ สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ เกี่ยวกับ Honda CRV ก็คือใน Honda ขับในแฟนเพจ Facebook นะครับ ถ้าใครชื่นชอบรถทรงนี้นะครับ ก็ยังไม่ตกยุคแต่อย่างใด บอกได้เลยว่าใช้คุ้มค่า เพราะว่าพื้นที่ข้างในใช้สอยได้กว้างขวางมากๆเลยนะครับ เอาไปใช้งานได้เอนกประสงค์สมชื่อของรถเลย สภาพแบบนี้นะครับ สวยอยู่นะฮะ ตัดสินใจได้เลยนะครับ พาช่างไปดูได้เลยนะครับ รถอยู่บางบัวทองนะฮะ พี่น้องท่านใดที่ยังมีรถที่ไม่ถูกใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ก่อนนะครับ ศึกษารถที่เราชอบนะครับ รถที่คิดว่าเราจะใช้นะฮะ ได้ตามแฟนเพจ Facebook ของแต่ละรุ่นได้เลยนะครับ ในนั้นจะมีเรื่องราวของของการแบ่งปันช่างที่เก่ง อะไหล่ที่ถูก แล้วก็วิธีการบำรุงดูแลนะครับ คันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบไปทดลองขับนะครับ และจึงตัดสินใจ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ขอบคุณ